สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld การใช้รถใช้ถนน บางครั้งมันก็ไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบเสมอไปหรอกนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งในวันนี้แอดก็เลยรวบรวม สิบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณท้องถนนมาฝากกันค่ะ ซึ่งจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เหตุการณ์แรกนะคะ เกิดขึ้นกลางดึกสงัดบนทางหลวงสาย เอ็ม ยี่สิบสาม ที่เชื่อมนะคะ ระหว่างเมืองตากันร็อกกับเมืองรอสตอฟนาดอน ในเขตตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซีย ซึ่งขณะเกิดเหตุนะคะ ตำรวจทางหลวงนายหนึ่ง ได้โบกรถที่ขับผ่านมาคันหนึ่งให้จอด เพื่อเรียกตรวจสอบความเรียบร้อยตามปกติ แต่จู่ๆนะคะ ระหว่างนั้นเอง ฝูงหมาป่าฝูงใหญ่ที่มีสมาชิกนะคะ นับสิบตัว ก็ได้พากันวิ่งกรูกันมาตามถนน และตรงมายังจุดที่คุณตำรวจกำลังยืนอยู่ งานนี้นะคะ เล่นเอาคุณตำรวจต้องรีบหลบภัยเข้าไปในรถของประชาชนโดยพลการตามมาตรการปลอดภัยเอาไว้ก่อนเองนะคะ ส่วนเจ้าฝูงหมาป่านะคะ มันก็พากันวิ่งไปตามถนนต่อไป โดยที่ไม่ได้สนใจกับตำรวจหรือว่ารถที่จอดอยู่ตรงนั้นแม้แต่อย่างใดเลยค่ะ สอง เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด เมื่อช่วงค่ำของคืนวันจันทร์ บนถนนใกล้ๆกับเมืองคาเลียสของประเทศฝรั่งเศส ในขณะที่มิกยังได้ขับรถขนส่งมันฝรั่งจากประเทศเบลเยียม และกำลังขับผ่านเส้นทางนี้ไป จู่ๆนะคะ ก็มีกลุ่มม็อบกลุ่มใหญ่โผล่ขึ้นมากลางถนน แถมด้านหน้าของพวกเขาก็วางต้นไม้พาดผ่านถนนเอาไว้ พร้อมทั้งพุ่งเข้ามานะคะ หวังที่จะปล้นรถขนมันฝรั่งของยังให้ได้ แต่ทว่ายังนั้นนะคะ ตัดสินใจที่จะไม่หยุดรถค่ะ เขาบีบแตรไล่และค่อยๆเร่งความเร็ว ถึงแม้ว่าจะห้าวสักขนาดไหน ก็ย่อมกลัวตายอยู่ดีละค่ะ ในที่สุดนะคะ ยังก็สามารถที่จะฝ่ากลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ไปได้ พร้อมทั้งแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจัดการกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ สาม เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงปี สองพันสิบแปด บริเวณถนนเส้นหนึ่งระหว่างทางไปเมืองตักโลบัน ซึ่งเป็นช่วงนะคะที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม ดินถล่ม ทำให้ถนนหลายสายต้องปิดการจราจร เหตุการณ์ในคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดาราสาวอย่างเมอร์เทิล ซารูรา ในขณะที่เธอและเพื่อนนะคะเลือกใช้เส้นทางสายหนึ่งเป็นทางผ่านเพื่อเลี่ยงถนนที่ถูกน้ำท่วมซึ่งทางสายดังกล่าวเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวไม่มีทั้งบ้านเรือนผู้คนแถมยังไม่มีไฟส่องทางริมถนนอีกด้วยทันใดนั้นเองนะคะไฟหน้ารถของพวกเธอก็ไปจะเอเข้ากับสิ่งที่มีลักษณะเหมือนเด็กผู้ชายที่นั่งอยู่ในท่าหมอบโดยใช้แขนโอบเข่าเอาไว้ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้หยุดรถเพื่อกลับมาดูแต่อย่างใดนะคะแถมพวกเขายังบอกอีกว่าหากนั่นคือเด็กจริงๆพวกเขาคงจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตซึ่งพื้นที่บริเวณนั้นนะคะมันเคยมีผู้คนรวมถึงเด็กจำนวนมากเสียชีวิตในช่วงที่เกิดพายุไต้ฝุ่นโยลันดาเมื่อปี สองพันสิบสอง อีกด้วยซึ่งเป็นแอดก็คงจะไม่หยุดเหมือนกันล่ะค่ะ สี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัสเซียเช่นกันค่ะก็ไม่รู้ว่าทำไมที่นี่นะคะถึงได้มีหมาป่ามาเดินเพ่นพ่านบริเวณถนนเส้นทางหลวงเยอะเชียวนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหมาป่ามันอาจจะยกพวกมาเป็นฝูงมาเพียงแค่วิ่งปลูดผ่านหน้าคุณตำรวจไปแต่สำหรับรายนี้เขาเจอมาแบบตัวต่อตัวค่ะแต่ไม่ใช่หมาป่าไซส์เล็กซะด้วยเพราะดูจากขนาดของมันแล้วใหญ่โตไม่ใช่ย่อยเลยนะคะซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์เขาพบมันบริเวณถนนในเมืองออมส์เมื่อช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและก็ได้โพสต์เตือนผู้ที่ใช้เส้นทางผ่านไปมาบริเวณนี้ให้ระมัดระวังตัวเพราะดูจากท่าทางแล้วมันไม่ได้กลัวรถที่สัญจรผ่านไปมาแถมยังมีท่าทีสนใจซะด้วยจนกลายเป็นไวรัลคลิปไปในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ ห้า เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้ามืดราวๆตีห้ากว่าๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ถนนทอรีนนะคะในประเทศออสเตรเลียในขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ประสงค์จะออกนามพร้อมพ่อของเธอกำลังขับผ่านถนนเส้นนี้และเผอิญนะคะไปเจอเข้ากับร่างของชายวัยรุ่นในลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนนแน่นอนนะคะว่าเป็นใครก็ต้องหยุดรถเพราะไม่รู้ว่าร่างที่เห็นอยู่น่ะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ทว่าพอเธอและพ่อนะคะหยุดรถเท่านั้นล่ะค่ะเจ้าวัยรุ่นคนนั้นก็ทำทีลุกขึ้นมาในลักษณะเหมือนซอมบี้ที่กำลังฟื้นจากความตายซึ่งเธอนะคะเริ่มเอะใจเพราะที่ตัวเขาไม่มีเลือดเลยสักหยดแถมยังเดินเข้ามาหาเธอและพ่อทันทีด้วยความตกใจนะคะเธอก็บอกให้พ่อนั้นถอยรถซึ่งเธอบอกว่านับว่าโชคดีนะคะที่เธอนั้นไปกับพ่อและมีสติพอที่จะสามารถเอาตัวรอดมาได้และรีบโทรแจ้งตำรวจเพราะวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะคือมิจฉาชีพซึ่งหวังจัดการกับคนที่ลงมาจากรถหรือไม่ก็คือเหยื่อซึ่งเป็นหญิงสาวที่ขับมาคนเดียวตอนเช้ามืดนั่นเองแต่เธอบอกว่าถ้าเกิดบางคนที่เขาอาจมองไม่เห็นนี่มันก็เหมือนการฆ่าตัวตายชัดๆนะคะ หก เหตุการณ์ในลำดับต่อไปนะคะ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ที่บริเวณถนนทางเข้าอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ที่สหรัฐอเมริกา โดยในขณะนั้นนะคะ ได้มีควายป่าไบซันตัวใหญ่มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ จนรถหลายคันต้องหยุด และทำให้การจราจรนั้นติดขัดเป็นทางยาว แต่แล้วนะคะ หนุ่มใหญ่อย่างเรมอนเรนเก้ก็ได้ลงมาท้าทายเจ้าควายป่า เพื่อหวังจะไล่มันกลับไป แต่ทว่ามันกลับโมโหแล้วก็ไล่ขวิดเขา จนแม้แต่คนถ่ายคลิปเองนะคะ ก็ยังแทบจะทนดูไม่ได้ แต่จากการกระทำในครั้งนี้ ถึงแม้เรนเก้จะปลอดภัย แต่เมื่อคลิปของเขานะคะ ถูกเผยแพร่ออกไป มันก็กลายเป็นไวรัลคลิปไปในทันที จนในที่สุดนะคะ เขาก็ถูกดำเนินคดี โทษฐานที่ละเมิดกฎอุทยาน แถมเขาก็ได้สร้างความปั่นป่วนที่โรงแรมแมนนี่กราเซียมาก่อนหน้านี้อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าประวัติไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
Oh God, oh no, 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 no. Oh God, no, no, I can't run.
เจ็ด เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย เมื่อเจ้าของ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Dash Dash นะคะ ได้อัปโหลดวิดีโอชวนตื่นเต้นของเขา โดยระหว่างทางที่เขากำลังขับรถผ่านถนนสายเปลี่ยว ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเซสน็อก เขาก็สังเกตเห็นชายสวมหน้ากากใส่เสื้อฮู้ดคลุมหัวมิดชิด ทำท่าทีนะคะ เหมือนจะเดินข้ามถนน จนเขาต้องชะลอรถ แต่ทว่าชายคนนั้นมีทีท่าน่าสงสัย เขาก็เลยหาทางขับรถเบี่ยงหนี แต่แล้วชายคนนั้นก็ร้องตะโกนด้วยเสียงอันน่ากลัวออกมาซึ่งเขานะคะก็รีบโทรหาแฟนสาวเพื่อเตือนเธอ เพราะเธอกำลังขับรถตามเขามา แฟนสาวของเขาได้โทรแจ้งตำรวจ และนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจดู แต่กลับกลายเป็นว่าคนร้ายลอยนวลนะคะ เพราะตำรวจบอกว่าภาพที่เห็นยังไม่มีหลักฐานพอที่แสดงให้เห็นว่าเขาประสงค์ร้ายกับรถของสามีเธอ ตำรวจจึงไม่ทำการใดๆ ซึ่งพวกเขาเห็นว่ามันอาจจะน่ากลัวถ้าเกิดปล่อยให้ชายคนนั้นยังลอยนวลและทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่บนถนนเส้นเดิม เขาจึงโพสต์คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะเตือนผู้ใช้รถเส้นดังกล่าวให้ระวังตัวไว้นั่นเองล่ะค่ะ แปด มากันที่จีนกันบ้างนะคะ เหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นไปสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนคลิปทั่วๆไป เพราะลุงนะคะ แกเล่นขี่รถขึ้นไปบนสะพานลอย เพื่อหวังที่จะข้ามเลนไปยังอีกฝั่งของถนน หลังจากที่แกนะคะขับผิดเลน แล้วคงขี้เกียจที่จะต้องขับรถต่อไปอีกไกลเพื่อที่จะกลับรถ ก็เลยข้ามมันซะบนสะพานลอยซะเลย แหมง่ายไปไหมคะคุณลุง แต่จะว่าไปนะคะ สะพานลอยเขากว้างจริงๆนะคะ รถคันใหญ่สามารถขับผ่านได้สบายเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณลุงแกก็โดนปรับไปตามระเบียบค่ะ ซึ่งค่าปรับก็ราวๆสองร้อยหยวน หรือว่าราวๆ แปดพัน บาทเชียวนะคะ คุ้มไหมล่ะคะคุณลุง เก้า เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด เมื่อรถของตำรวจสกอตกำลังขับตรวจสอบความเรียบร้อยบริเวณถนนเส้นหนึ่งทันใดนั้นเองนะคะเขาก็สังเกตเห็นรถคันหน้าขับเบี่ยงอะไรบางอย่างและภาพที่เห็นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนไม่ได้สติอยู่ข้างทางซึ่งเมื่อสกอตจอดรถและเดินเข้าไปดูนะคะก็พบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวรถของเธอนั้นนะคะประสบอุบัติเหตุไกลออกไปราวๆเกือบสองร้อยเมตรแต่แทนที่เธอจะขอความช่วยเหลือจากผู้ที่สัญจรไปมาเธอกลับคลานไปตามถนนแล้วก็งีบหลับไปแต่น่าแปลกใจนะคะตรงที่ก่อนหน้าที่คุณตำรวจสกอตจะมาเห็นไม่มีใครเลยนะคะที่ผ่านไปผ่านมาบนเส้นทางนี้ที่จะหยุดรถเพื่อช่วยเธอสงสัยเขาคงจะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพมากกว่านะคะ สิบ เหตุการณ์ในคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ ที่บริเวณอินเดียนาโพลิสในรัฐอินเดียนาเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมเพื่อนของเธอที่นั่งอยู่ในรถซึ่งจอดอยู่นะคะด้านหน้าสำนักงานลอตเตอรี่ซึ่งในระหว่างนั้นกล้องภายในรถของเธอก็ได้บันทึกภาพของกลุ่มวัยรุ่นที่สวมหน้ากากแปลกๆเอาไว้ได้ซึ่งได้มีชายผิวดำนะคะที่สวมเสื้อลายพรางเดินมาสังเกตบริเวณหน้ารถของเธอซึ่งพวกเธอก็พากันหัวเราะตลกขบขันกับการแต่งตัวของวัยรุ่นกลุ่มนี้แต่ทว่าสักพักพวกเธอก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกเมื่อชายคนดังกล่าวพร้อมเพื่อนของพวกเขาเข้ามาทุบหน้าต่างรถของเธอและปล้นพวกเธอโดยพวกมันนะคะคว้ากระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือของเธอไปได้และดูเหมือนว่าพวกเธอไม่ใช่รายแรกที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมันนั่นเองล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การได้เห็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ ก็พอจะเป็นอะไรที่ไว้เตือนสติคนขับรถกันได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะบางครั้งเราอาจจะเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เหมือนอย่างในคลิปนี้ขึ้นมาก็ได้ แต่ถึงยังไงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวขับรถค่ำๆมืดๆ เจออะไรแปลกๆก็ห้ามหยุด น่าจะดีที่สุดนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอประสบการณ์อะไรแปลกๆบนท้องถนนกันบ้าง มาเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ